ก็แพ้คะแนนเทพมังกรพักยก TH แล้วก็มาแพ้น็อกเหินออโต้อาวันนะครับส่วนนกแก้วก็มีชนะเพชรชิงชัยสิทธิ์ดาบรวยชนะน็อกยก4ฟ้าสั่งสิทธิ์วัดสระแก้วแล้วก็ชนะคะแนนเพชรทองอันเชียงรายนะครับที่เวทีมวยรังสิตครับ วันนี้ชกกันในพิกัดน้ำหนักที่117 ปอนด์ครับ เอาละครับยกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ มาดูกันนะครับมวยคู่นี้ ซ้ายกับขวานะครับซ้ายของยอดแดนไตรกับขวาของนกแก้วนะครับเดินขยับเลยนะครับโอ้ยอดแดนไตร รูปร่างช่วงชกก็ใกล้เคียงกันแล้วครับดูว่ายอดแดนไตรจะได้ลอยกว่านิดหน่อย นกแก้วนักชกจากสปป.ลาวนะครับ ประเภทหนักแรงทุกลูกนะครับมาดูกันว่าซ้ายกับขวานะครับชิงกันออกใครจะแม่นกว่ากันแล้วครับมาถึงตอนนี้ ขยับด้วยนะครับชิงเดินด้วยนะครับนกแก้วไม่ยอมนี่แข้งขวายาวๆยอดแดนไตรก็ยังขยับหลอกอยู่นะครับก็ยังไม่รีบร้อนเหมือนกันแล้วครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายแรงคู่นี้นี่ทางเดียวกันเลยนะครับดูว่า เตะซ้ายต่อยซ้ายกับเตะขวาต่อยขวาแล้วครับดูว่าใครจะออกได้แม่นออกได้เร็วกว่ากัน ซ้ายแล้วครับโอ้เริ่มออกให้เห็นแล้วนะครับยอดแดนไตร ซ้ายยาวๆนกแก้วค่อยๆขยับเข้าหาเหมือนกันดูช้ากว่าความเป็นมวยนี่ดูว่ายอดแดนไตรนี่ได้เปรียบแน่แล้วครับ อยู่ที่ว่าถ้าทรหดการยืนระยะจะเป็นอย่างไรนะครับ เอาละครับ ยกแรกเริ่มออกกันอาวุธกันนะครับแต่ว่ากรรมการบอกว่าเอากันหน่อยแล้วครับให้ออกกันมากกว่านี้ครับ โอ้ซ้ายมาก็ขวาโต้คืนทันทีเหมือนกันแล้วครับนกแก้วไม่มีใครยอมใครแน่นะครับคู่นี้
ยกแรกพยายามเปิดเกมกันตลอดเลยนะครับ จ้องจ้องจดจดครับออกไม่ออกเลยครับ คนละทางก็ระวังกันหน่อยครับซ้ายเตะไปก่อนครับของยอดแดนไตรครับเตะแล้วถีบไปด้วยครับพยายามจะกินเปล่าแล้วครับนกแก้วเตะเจาะล่างมาครับ
นกแก้วนี่ถ้าช้านี่โดนซ้ายทันทีนะก็บอกว่าขวาแรงเตะขวาต่อยขวาแรงแต่ว่าต้องเดินให้เร็วนะครับจะไปเดินช้านี่จะเข้า ร่องแข้งซ้ายของยอดแดนไตรแล้วครับ
เท่ากับว่าความหนักความแรงมีอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าคิดเร็วทำเร็วหรือเปล่าแล้วครับนกแก้วครับหรือว่าต้นๆยังไม่เร่งครับ เตะซ้ายไปครับเตะขวาเจาะล่างคืน ทีต่อทีดอกต่อดอกครับโดนมาก็ต้องทำคืน
ยังไม่รีบร้อนด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าชิงจังหวะออกแข้งกัน
อ้าวโห ปาบใหญ่ๆเลยละครับ ถีบไว้ก่อนครับ ยอดแดนไตร นกแก้วขยับขยับเล็งครับ เล็งแต่ยังไม่ออกครับ ช่วงปลายๆนะครับยกแรก คู่แรกในช่วงที่2ครับ ขยับเข้าไปนี่ครับซ้าย
นี่นะครับ ไม่แกะกล่องที่เวทีราชดำเนินแล้วก็ไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนด้วยครับ ขยับหมดยกที่หนึ่งครับมา
เดินให้เร็วแล้วนะครับนกแก้วนักชกจากสปป.ลาวนะครับเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับไปยืนช้าไม่ได้นะครับยอดแดนไตนี่ซ้ายนี่จัดจ้านเหลือเกินนะครับ ดูนะครับแล้วก็ออกได้หนักๆแรงๆตั้งแต่ยกแรกแล้วนะครับเอามาดูกันเริ่มจะเดินเร็วตามคำสั่งของทีมงานแล้วครับนกแก้ว
แล้วพยายามคิดเร็วทำเร็วกว่าเดิมด้วยนะครับแต่ขวาเมื่อสักครู่ครับ เพื่อนรู้ไตเลยครับ กึกกึกกักกักไม่ได้ครับ แหมพยายามยกเข่าเดินเข้าหาครับแต่ว่า ยก2แล้วครับกรรมการบอกทั้งคู่ว่า ต้องออกอาวุธกันให้เยอะกว่านี้ครับ คิดให้น้อยออกให้เยอะครับตอนนี้ครับเดินเข้าหานกแก้ว นี่ครับแข้งขวาเตะได้ ยอดแดนไตรเองก็พยายาม เนี่ยครับฉาบฉวยครับชิงออกก่อนเตะไปเตะคืนครับนกแก้ว
เรียกว่าแข้งซ้ายออกมาแต่ละเม็ดก็แรงๆทั้งนั้นนะครับยอดแดนไตแต่ตอนนี้นกแก้วนี่ชักจะโมโหนะครับเบียดเร็วขึ้นเตือนให้ชกผมก็ต้องเบียดแบบนี้นะครับโอ้โหแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในดู นักชกจากสปป.ลาวนะครับตีกันไม่ถนัดนี่กรรมการละพินต้องแยกก่อนครับ
เดินต่อครับแยก ออกมาแล้วก็เดินเข้าไปครับแข้งขวาของนกแก้ว แข้งซ้ายยอดแดนไตรนี่คอยติดเบรกคอยสกัดไว้ตลอดครับมีตีหน้าครับคอยถีบสกัดเอาไว้ด้วยครับ จะเข้าถึงตัวใกล้ๆครับดูครับความไวความเร็วครับยับหน้ากระแทกไปครับหมัดขวาแล้วก็ตามด้วยตีนซ้ายครับแม่สองชุดติด หนักใจแล้วครับนกแก้วแบบนี้ต้องตีปีกไหมมึงลี
ดูว่าปีกจะหักหรือเปล่านะครับถ้าเดินช้านี่โอ้โหพอซ้ายมาแต่ละเม็ดก็แรงๆนะครับมีหมัดหน้านั้นคอยแย่เอาไว้นะครับยอดแดนไตแล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายดูขยับเข้าไปนะครับยังคงเดินพยายามนะครับจะฮึดอยู่นะครับนกแก้วไม่ยอมง่ายๆนะครับแข้งขวาหมัดขวาที่ว่าแรงๆนั้นยังทำอะไรไม่ถนัดนะครับโดนถีบทำลายจังหวะเอาไว้ด้วยครับ
อยู่ที่การตัดสินใจเลยครับเดินเข้าไปก็จริงนะครับแต่ว่าดูยังไม่เฉียบขาดครับ เอายังไงเลยครับเจอแข้งซ้ายครับนกแก้วพยายามเดินพยายาม ขยับเข้าไปหาครับใกล้ๆแข้งขวาครับโดนยกบังได้
บุกเข้าไปลุยเข้าไปครับนกแก้วแม้ว่าสถานการณ์ภาษาอาวุธบนเวทีนี่จะดูอึดอัดจะดูหนักใจครับแต่ว่าลูกสวนในยุคใหม่ครับในเจนของไฟลูกสวนครับที่บางหมัดส่งต่อให้นี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาบุรีหลายครั้งหลายคราพลิกเกมแบบเหลือเชื่อให้เห็นครับ
เรียกว่าแข็งแรงนะครับเน้นความแข็งแรงเลยนะครับอาวุธมวยนี่ก็ใช้ได้นะครับพยายามจะเบียดเหมือนกันครับนกแก้ว วงนอกดูจะช้ากว่าแต่ว่ามีแข้งขวาเสร็จนี่จะปล้ำในทันทีนะครับอยู่ที่ว่าจะเบียดในติดหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับจะเดินช้าก็จะโดนแข้งซ้ายแบบนี้แหละครับโอ้้ย
โอ้โห โอ โอ
จุกนะครับ
้จุก
เต็มชายโครงครับยุติการชกเลยครับ
จุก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 โอ้ยจบยก2ครับเตะน็อกเลยครับโอ้ ยอดแดนไตรรองอ๊อดหนองไม้แดงครับเตะน็อกนกแก้วลูกสวนไปในยกที่2ครับ2นาที52วินาทีครับโคตรหล่อครับบังลี
เรียกว่าเป็นจังหวะที่เดินเข้าไปนี่ยังไม่ทันระวังเลยครับจังหวะโอ้ไม่ทันจะเก่งรับนะครับโดนแข้งซ้ายเข้าไปก่อนเรียกว่ามันจุกมันเสียดนะครับเม็ดนี้ ยังนะครับแต่ว่าเม็ดนี้นี่เต็มจริงๆนะครับนี่นะครับเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ไปกันเร็วเกินคาดเลยนะครับคู่แรก